ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดอ่างทองพร้อมให้กำลังใจแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์และญาติของผู้ต้องราชทัณฑ์โดยพูดคุยกับญาติผู้ต้องขังอย่างใกล้ชิดให้กำลังใจและมอบแนวทางการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพอีกทั้งกล่าวให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังทั้งหญิงและชายจำนวน 1,330 คนมอบขนมและรับฟังการร้องเพลงอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ซึ่งหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมแต่งขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ต้องขังอีกทั้งชมการแสดงมวยคาดเชือกของทางเรือนจำด้วย ที่วัดห้วยมงคลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นักท่องเที่ยวแห่กันมาสรงน้ำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดและสรงน้ำพระพุทธจำลองที่ตั้งเรียงรายหน้าฐานหลวงพ่อทวดกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเนื่องในวันครอบครัวและวันหยุดยาวสงกรานต์ก่อนเดินทางเที่ยวต่อหรือเดินทางกลับโดยปีนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา มาต่อกันที่วัดธรรมปัญญาจังหวัดนครนายกพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาหรือวัดหลวงพ่อเสาห้าพร้อมกรรมการวัดธรรมปัญญาจัดงานเททองหล่อพระพุทธชินราชพระโมคคัลลาพระสารีบุตรโดยมีพระสงฆ์จากหลายจังหวัดเดินทางมาประวาสกรรมจำนวน 450 รูปร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์และพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราชจำลองหน้าตัก 25 นิ้วพระโมคคัลลาพระสารีบุตรโดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพร้อมภรรยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระสมุทรประสิทธิ์ชาคโรเจ้าอาวาสวัดหนองผักชีหรือหม่อมเหยินดาราตลกชื่อดังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์หลังเสร็จพิธีประชาชนที่มาร่วมงานเททองก็มายืนรอพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เพื่อขอจับมือพร้อมส่องเลขทะเบียนรถยนต์งองูคอควาย51สงขลาเพื่อไปเสี่ยงโชคต่อ บรรยากาศงานประเพณีปีใหม่เมืองชาวเชียงใหม่วันสุดท้ายหรือที่เรียกกันว่าวันพญาวันชาวบ้านจะทำบุญตานขันข้าวตั้งแต่เช้าตรู่นำสำรับอาหารคาวหวานไปทำบุญที่วัดการตานขันข้าวหรือถวายสังฆทานให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนำข้าวตอกดอกไม้ถวายพระจากนั้นก็จะพากันนำตุงที่ทำไว้ไปปักบนเจดีย์ทรายซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการช่วยให้ผู้ตายที่มีบาปหนักถึงขั้นตกนรกสามารถพ้นจากขุมนรกได้สำหรับบรรยากาศตามวัดต่างๆทั่วเชียงใหม่ก็ยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวพาครอบครัวออกมากราบพระเจ้าแสนแช่พระพุทธรูปเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่ร่วมทำบุญตานขันข้าวรับฟังเทศน์ฟังธรรมรับศีลรับพรสำหรับการก้าวเข้าสู่ปีใหม่หลังจากนั้นก็พากันไปสรงน้ำพระขอพรขนทรายเข้าวัดและปักตุงมงคลส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวคารวะผู้เฒ่าผู้แก่บิดามารดาญาติพี่น้องขอพรและขอขมาลาโทษและเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันในวันสุดท้าย อุทยานแห่งชาติภูเรือร่วมกับส่วนราชการในอำเภอภูเรือจัดงานประเพณีสรงน้ำพระพุทธนาวาบรรพตณยอดภูเรืออุทยานแห่งชาติภูเรือเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของชาวบ้านภูเรือโดยจัดขบวนแห่ผีบุ้งเต้า ขบวนต้นผึ้งต้นดอกไม้ ขบวนทุงใหญ่ ขบวนทุงเล็ก และขบวนกองเสง มีการรำถวายเป็นพุทธบูชาหน้าองค์พระพุทธนาวาบรรพตด้วยเพลงผีบุ้งเต้า ซึ่งผู้ที่รำถวายจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าพื้นเมือง และหน้ากากผีบุ้งเต้า ส่วนที่วัดศรีโพชัยตำบลแสงภาก็จัดงานแห่ต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของท้องถิ่น สืบทอดกันมายาวนานกว่า 473 ปี เชื่อกันว่าการแห่ต้นดอกไม้ถือว่าเป็นสิริมงคลของชีวิตที่ได้นำดอกไม้มาบูชาพระรัตนตรัยทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข ฝนตกต้องตามฤดูกาล ต้นดอกไม้ของตำบลแสงพามีลักษณะเด่นกว่าทุกวัด คือมีขนาดใหญ่และสูง มีความกว้าง 3 เมตร 50 เซนติเมตร สูง 15-16 เมตร ส่วนการทำต้นดอกไม้ก็จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันเดียว โดยผู้ชายจะตัดไม้ไผ่ที่มีอยู่ตามหัวไร่ปลายนาหรือบนภูเขา นำกลับมาในหมู่บ้าน ผูกเป็นโครง ผู้หญิงก็จะไปเก็บดอกไม้มาเพื่อตกแต่งต้นดอกไม้ให้มีสีสันสวยงาม ขณะที่นายประยูร อรุณรส รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เดินทางไปตรวจติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เน้นย้ำการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจุดต่างๆ ด่านชุมชน พร้อมมอบหมกหน่อไม้ หมกไข่ปลา และลาบปลาดุก แจ่วกุ้ง มะเขือส้มผักที่ไปจ่ายตลาดด้วยตัวเองตั้งแต่เช้า ไว้หลังรถเพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆ พลตำรวจตรีศิรสันต์ เยื้อนสงวนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน พร้อมฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังดูแลซึ่งกันและกันทั้งคนขับรถและพี่น้องประชาชนที่เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ข้างทางเพราะเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศกำลังสนุกสนาน นายพนัส พันวันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเปิดการประกวดนางฟ้ามหาอำนาจหนึ่งในกิจกรรมถนนผ้าขาวม้ามหาสงกรานต์ไทยอำนาจเจริญที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นการเปิดเวทีให้สาวงาม LGBTQ พร้อมกับลูกหลานชาวอำนาจเจริญแสดงความสามารถอย่างเต็มที่โดยผู้เข้าประกวดต้องอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีมีภูมิลำเนาทำงานศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไปผู้ชนะเลิศจะได้รับมงกุฎอันทรงคุณค่าเงินสด 7,000 บาทพร้อมสายสะพายรองชนะเลิศอันดับ 1 จะได้รับเงินสด 5,000 บาทสายสะพายรองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับเงินสด 3,000 บาทพร้อมสายสะพายและรางวัลพิเศษนอกจากนี้ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตและมีถนนสายน้ำให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างชุ่มฉ่ำสนุกสนานสนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มอเนกประสงค์น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
เคเยวาล่าผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราและขจัดกลิ่นที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย รวมถึงฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99% ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพเคเยาวล่า
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลายพิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีมเสื้อองค์กรสั่งด่วนทำเร็วยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ